ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ อันนี้เป็นเบอร์2ตอใหญ่ ก็ปลูกใหม่ๆได้1เดือน อันนี้ซื้อต้นพันธุ์มาจากสวนต้นฉบับเลยนะคะ ก็เอาหญ้าเอาเศษอาหารมาบำรุงปรับปรุงดินนะคะ เพราะว่าดินจะเป็นลักษณะแบบนี้มาก เป็นดินหินเลยนะคะ ก็เลย ก็เริ่มทยอยดูแลไปเรื่อยๆ ต้นนี้จะเป็นการปลูกแบบตั้งตรงนะคะ นี่ก็จะปลูกค่อนข้างจะเอียง ส่วนใหญ่ในสวนจะปลูกเอียงๆเอาไว้นะคะ นี่บรรยากาศบริเวณสวน ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย อันนี้ที่ขุดล้อมไว้นี่เพราะว่าจะบำรุงดิน ปลูกแบบเอียงเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้จะเอาฟางมาคลุม แล้วก็น้ำหมักที่เหลือมาจากทำอาหารทำกับข้าวในครัวนี่แหละ เอามาใส่เอาไว้ ใช้ฟางคลุม จะลงเม็ดข้าวโพดเอาไว้ที่เห็นเขียวๆเม็ดข้าวโพดขึ้นแล้วนะคะเนี่ยพื้นที่2งานนะคะ2งาน ส่วนใหญ่จะปลูกเอียงน้อยต้นมากที่ปลูกตั้งตรงนะคะ ถ้าเป็นเบอร์2จะปลูกจากเหง้าใหญ่ๆเลยนะคะ ปลูกจากเหง้าใหญ่ๆ อันนี้เป็นไผ่ลวกเหมือนกันนะคะ ไผ่ลวกหวาน ไผ่ลวกหวานมีอยู่6กอนะคะ6ต้น ไผ่ลวกหวานเพชรเด่นชัย แล้วก็ไผ่ลวกหวานลายเสือนะคะ ก็จะปรับปรุงดินเอาไว้ อันนี้ปลูกเอียงมากเลย จนชิดติด นี่ถ้ามีใบไม้อะไรก็จะเอามาวางไว้แบบนี้ นี่ไผ่ลวกหวานนะคะ นี่ ในนี้ส่วนใหญ่นะคะ ยังเป็นไผ่หวานทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ไผ่ลวกหวาน มีอยู่ทั้งหมด6ต้นนะคะ นี่ เราปลูก ถ้าปลูกให้เต็มนี้ก็ประมาณ70ต้น แต่ตอนที่ปลูกได้ประมาณ 60นี่แหละ